มาดูอีกหนึ่งของขวัญที่ทางทหารมอบให้ในช่วงสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชมกองบัญชาการกองทัพไทยส่งมอบโครงการทำนบกั้นน้ำสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการบริหารจัดการน้ำใช้ในการเกษตรค่ะ ที่บ้านห้วยน้ำเย็นหมู่ที่ 4 ตำบลท่าตอนอำเภอท่าตอนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกกฤษศิริพงศ์ผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานส่งมอบโครงการทำนบกั้นน้ำหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 เติมความสุขให้กับคนไทยตามแนวทางวิถีใหม่จากใจทหารค่ะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยน้ำเย็นร่วมรับมอบโครงการนะคะเพื่อเป็นของขวัญสำหรับประชาชนในห้วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งโครงการดังกล่าวก็เป็นโครงการเป็นแผนงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้เป็นการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเป็นการสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการบริหารจัดการน้ำใช้ในการเกษตรในพื้นที่ต่อไปค่ะ
สวยงามนะฮะอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเย็นใช่ไหมฮะที่ท่า